ลัคกี้ ลัคกี้ วันนี้จะพาไปทอด วันนี้จะพาไปทอด หันหน้ามาสิ
ปกตินี่ก็มันนั่นแหละเลยวันนี้
ลัคกี้
ลักกี้มาดูทางนี้มาดูทางนี้ลูกลัคกี้
วันนี้เราจะทอดแมว วันนี้เราจะทอดแมวนะคะ ชื่อว่าน้องลัคกี้ น้ำมันล่ะน้ำมันอยู่ไหน
นี่เคลียร์ไหมไม่เอาอยู่ในมันหมุนแน่นอน
แม่เสือสาวเหรอ แม่ เล่แมว ทอน
นี่ไหว้เราต้องคอยออกล็อกไปก่อนนะ
ไอ้นิกมันไม่บอก
ไหว้เราคอยเซอร์ไพรส์ออกทีหลังนะ ให้คนที่ลาวโอโต้